ปูนอยู่เฉยๆไม่มีฤทธิ์อะไรแต่พอปูนเจอกับน้ำจะเกิดการทำปฏิกิริยากลายเป็นด่างขึ้นมา กลายเป็นด่างนะครับเพราะฉะนั้นดินกรดต้องใช้ปูนแก้ ใช้ปูนแก้หรือด่างแก้นะครับ ดินที่มีโซเดียมสูงเราเรียกว่าดินโซดิก ดินโซดิกเจออยู่บางที่ที่มีโซเดียมสูงๆจากน้ำทะเลจากเกลือต่างๆนะครับดิน เป็นดินเค็มส่วนหนึ่งแต่ว่าเค็มที่เค็มนี่คือมีเกลือเยอะแต่ตัวนี้เค็มแล้วมีโซเดียมเยอะซึ่งโซเดียมเป็นธาตุพิษ ไม่ใช่ธาตุอาหารพืชนะครับจะใช้ยิปซัมหรือว่าแคลเซียมซัลเฟตแคลเซียมซัลเฟตซึ่งเป็นเกลืออีกรูปหนึ่งใช้เกลือจิ้มเกลือนะครับก็คือเอาเกลือยิปซัมเกลือแคลเซียมมาไล่โซเดียมที่เป็นพิษออกไป แคลเซียมจะเป็นธาตุอาหารพืชใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นยิปซัมแก้ดินโซดิก ยิปซัมแก้ดินกรดได้ไหม ยิปซัมแก้ดินกรดได้ไหม ไม่ได้ เพราะยิปซัมเป็นกลาง ไม่เป็นด่างยิปซัมแก้ดินกรดไม่ได้นะครับแต่หลายคนบอกแก้ได้แก้ได้ นะครับปวดขาเอาพาราเซตามอลกินเข้าไปหายปวดไหม ปวดหลังกิน พาราเซตามอลหายปวดไหมครับ ปวดหลังกล้ามเนื้ออักเสบ กินพาราหายปวดไหม หายเพราะมันกดอาการปวดมันกดแต่จริงๆมันยังอักเสบอยู่ไหม ยังเป็นเหมือนเดิมเป็นเหมือนเดิมมันยิปซัมแก้ดินกรดได้ไหมมันช่วยทางอ้อมแต่ทางตรงมันไม่ได้ช่วยเลย เพราะเราใช้ผิดวิธีกันนะครับปุ๋ยเคมีเป็นปุ๋ยที่เพื่อจะเติม NPK หรือธาตุอาหารที่เราต้องการให้กับพืช พืชต้องการไนโตรเจนดินไม่พอเติมลงไป เพราะฉะนั้นปุ๋ยเคมีเป็นอาหารสำหรับ พืช เพราะฉะนั้นปุ๋ยเคมีไม่ทำให้ดินดีขึ้นดินไม่ร่วนขึ้นผิดไหมไม่ผิด เพราะทำให้กับพืชกินอย่างเดียวดินไม่สนใจ นะครับดินจะฟูขึ้นไหมไม่เกี่ยวแต่ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยเนื่องจากมันมีเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับและมันก็มีธาตุอาหารด้วยเพราะฉะนั้นเวลาที่จุลินทรีย์มันกินเนี่ยมันก็จะปลดปล่อยธาตุอาหารให้กับพืชด้วยและปุ๋ยอินทรีย์ตัวนี้เวลาจุลินทรีย์กินเนี่ย มันก็จะปล่อยสารเมือกออกมา เป็นกาวเหนียวๆทำให้ดินมันมีการเกาะกันดีขึ้นโครงสร้างดีขึ้นปุ๋ยอินทรีย์จึงทำให้ดินมีความ สมบูรณ์ทางด้านกายภาพโปร่งขึ้นร่วนขึ้นเบาขึ้นฟูขึ้นเพราะมันเกิดอาหารของจุลินทรีย์นะครับเพราะฉะนั้นปุ๋ยอินทรีย์จึงทำให้ดินดีขึ้นแต่มีธาตุอาหาร จางๆน้อยๆงั้นเราใช้ปุ๋ยอินทรีย์เพื่อจะปรับปรุงดินแต่ใช้ปุ๋ยเคมีเพื่อให้ธาตุอาหารกับพืช นะครับให้อาหารพืชเลือกใช้ให้เหมาะสมใช้ปุ๋ยเคมีเติมลงไปในส่วนที่มันขาดปุ๋ยอินทรีย์ใช้ไปเป็นพื้นเลย หลายคนบอกว่าใช้ปุ๋ยอินทรีย์ร่วมกับปุ๋ยเคมีคือแบบนี้นะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ใส่ไปก่อนเนาะ แล้วถ้าขาดอะไรอะไรพร่องก็เติมด้วย ปุ๋ยเคมีไม่ใช่เอาปุ๋ยอินทรีย์มาปั้นเป็นเม็ดเดียวกับปุ๋ยเคมี ไม่ใช่เอาขี้ไก่มาเติมยูเรียแล้วปั้นเป็นเม็ดเดียวกัน อันนั้นผิดเหมือนกันนะครับเริ่มต้นมาจากที่ภาคผมนี่แหละ ผมจะไม่ใช่ภาคเป็นไม่ใช่ผมแต่เป็นอาจารย์อีกคนเคยบอกว่าแกอยากลองดูว่าถ้าเกิดเราปรับสภาพให้มันดีขึ้นเนี่ยมันดีไหมแต่ว่าข้อจำกัดคือมันจะเก็บไว้ไม่นานต้องทำเสร็จแล้วใช้เลย แทนที่จะใส่สองสามแทนที่จะ ใส่สองอย่างสองรอบใช่ไหมก็ปั้นซะเราจะได้ใส่รอบเดียว แต่เก็บไม่ได้ เก็บไม่ได้เก็บปุ๊บจะมีการสูญเสียทันทีเพราะว่าปุ๋ยเคมีชื้นไม่ได้ปุ๋ยอินทรีย์ แห้งไม่ได้มันแห้งยาก ไอ้ที่แห้งไม่ได้กับที่ชื้นไม่ได้มาเจอกันมันก็เลยแฉะ แล้วเกิดการสูญเสียธาตุอาหารออกมา ปุ๋ยอินทรีย์ที่มีการเติมไนโตรเจนลงไปพอเปิดกระสอบจะมีกลิ่นแอมโมเนียตีขึ้นมาเลย แปลว่าไนโตรเจนส่วนหนึ่งกลายเป็นอากาศแล้วหายไปจากกระสอบปุ๋ยเราแล้วซื้อปุ๋ยมา10 บาทเหลือ9 บาทแล้วเพราะอะไรครับ เพราะมันระเหยขึ้นมา แต่คนที่ขายปุ๋ยบอกว่าไอ้เนี่ยแปลว่าปุ๋ยแรง ไอ้ปุ๋ยที่ไม่ระเหยมันปุ๋ยไม่แรง อ้าวกลายเป็นอย่างนั้นอีก ถูกหรือผิดครับ คนที่ไม่รู้ก็เชื่อตามเขาเขาว่าแรงก็แรงตามเขาหารู้ไหมเราไอ้แรงเนี่ยมันหายไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับมันโดนจับแล้ววิเคราะห์ปุ๊บมันตกเลยครับติดคุก ก็เป็นเรื่องที่ปกติเข้าใจได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็ไม่ยอมกันเนาะดังนั้นตรงนี้เป็นความเข้าใจในการปรับปรุงดินนะครับ พูดถึง pH ดินคือความเป็นกรดเป็นด่างของดินหรือปฏิกิริยาดินนะครับตรงกลางเนี่ยคือ7นะครับตรงกลาง นี่คือ7นะครับ ต่ำกว่า7ต่ำกว่า7 pH 6 5 4 3 3นี่คือต่ำสุดของดินแล้วนะครับต่ำสุดของดินแล้วนะครับจะถือว่าเป็นกรดเป็นกรดสูงกว่า7สูงกว่า7 8 9ที่เคยเจอก็9นะครับก็แย่แล้วดินก็แย่นะครับเป็นด่างนะครับ กรดกับด่างตรงข้ามกัน กรดด่างตรงข้ามกันเนาะ กรดกับด่างเจอกันจะสะเทินฤทธิ์กันฆ่าฤทธิ์กันกลายเป็นเกลือกับน้ำใช่ไหมนี่เป็นเคมีที่เราเรียนกันตอนเด็กๆนะครับกรดกับด่างตรงข้ามกันนะครับเจอกันจะกลายเป็นเกลือกับน้ำสะเทินฤทธิ์กันได้เนาะนะครับถามว่า pH ขนาดไหนที่ต้องมีการปรับปรุงถ้า ลักษณะของแท่งของธาตุอาหารตรงนี้แปลว่าอันนี้มันอ้วนๆเนี่ยแปลว่ามันละลายได้ดีเป็นประโยชน์ได้ดี ถ้ามีเยอะก็ออกมาเยอะถ้ามีน้อยก็ออกมา ได้ดีอย่างได้ดีนะครับถ้าแคบๆอย่างนี้แปลว่าการละลายของมันไม่ค่อยดี มีก็ไม่ค่อยละลายออกมา พืชกินอาหารต้องกินที่มันอยู่ในรูปสารละลายแล้วนะครับเข้าไปกับน้ำเข้าไปกับต้นไม่ใช่กินเอาปากกินนะต้องละลายมาก่อนให้เป็นประจุในสารละลายดินก่อนแล้วกินเข้าไปในต้นผ่านรากเข้าไปผ่านท่อน้ำเข้าไปนะครับ ถ้า pH 6.5 6.5 ยังต้องปรับปรุงไหม 6.5 ถูกไหม แต่ 6.5 เป็นกรดหรือยัง เป็นกรดแล้วแต่ยังไม่ต้องทำอะไรเพราะว่าไงครับมันยังพอได้อยู่6แล้วครับ 6.0 ยังพอได้ไหม ยังพอไหวนะ 5.5 ครับ 5.5 มันเริ่มเลียวแล้วนะมันเริ่มต้องระวังแล้ว 5.0 แล้วครับ นั่นแหละตัวเริ่มแย่แล้วฟอสเฟตเริ่มไม่ออกแล้ว มีก็ไม่ออกกินไม่ได้กินไม่ได้ เพราะถ้าเกิดมีปัญหาอย่างนี้ฟอสเฟตมีปัญหา ผลผลิตไม่ออกเพราะว่าดอกไม่โตใช่ไหมมีติดดอกแต่ฟอสเฟตมันไม่มีประโยชน์ใช่ไหมครับแก้ยังไงดี ดินมี pH เป็น 5 ดินเป็นกรด มีก็โดนตึงเอาไว้มีก็ไม่ตกตะกอน ใส่อีกทางดินก็ ตกตะกอนอีกเพราะว่ามันสภาพมันเอื้อในการ ไม่ละลายอยู่แล้วนะครับไม่ละลายมี2ทางทางที่1คือสเปรย์ทางใบ ปุ๋ยแพงหน่อยแต่ไม่เจอดินไม่เจอกรดใช่ไหมครับก็แก้ปัญหาได้ทางที่2คือยกระดับ pH จาก 5 ให้กลายเป็นสัก6กว่า 6 กว่าโดยการใช้ปูนแก้ ใช้ปูนแก้นะครับแล้วพอปรับปูนขึ้นมาใช้ปูนมากน้อยแค่ไหนให้มันเป็น6กว่าแต่ถ้าเกิดใส่ปูนเยอะเกินไป ใส่1ตันเป็นเท่านี้ มาเพื่อความสบายใจใส่ไป2ตันเป็นไงครับจาก5เป็น 6.5 1 ตันพอแต่ใส่เพิ่มไปอีกเพื่อความมั่นใจเป็น2ตันกระโดดเท่าไหร่เลยเป็น8คราวนี้เป็นไงครับ บางตัวไม่ละลายอีก มันเกินปูนอีกเกินเพราะเกินปูนนะครับมันในการใช้ปูนเนี่ยต้องมีการวัดนะครับวัดออกมานะครับ ว่าใส่ปูนอะไรก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับชนิดและราคาของปูนนั้นๆนะครับเช่น ผมมีตัวอย่างให้ดูประมาณ 4-5 ชนิดนะครับ คอลัมน์แรกแถวแรกอันนี้เป็นชื่อปูน คอลัมน์2เป็นรูปทางเคมี รูปเคมีจะได้เห็นว่าปูนเผาเนี่ยจริงๆมันคือหินปูนบดนี่แหละหินปูนธรรมดาหรือแคลเซียมคาร์บอเนตในเปลือกหอยก็ได้เปลือกหอยก็มีแคลเซียมคาร์บอเนตอยู่นะครับเอาไปเผาซับที่มีอากาศ ที่มีออกซิเจนอยู่นะครับแคลเซียมจะกลายเป็นแคลเซียมออกไซด์ ออกไซด์นะครับฤทธิ์ของมันเนี่ยจะเป็นตัวเลขข้างหลังอันนี้นะครับฤทธิ์ข้างหลังอันนี้ตัวเลขอันนี้เป็นตัวเลขที่เกิดจาก ความหมายที่ว่าถ้าใช้ปูนเผา100กิโล จะให้ฤทธิ์ด่างเทียบเท่ากับหินปูนบด179หินปูนบดเนี่ยคือ100 100ตัวเลข100ตัวเลขมากฤทธิ์มากฤทธิ์แรง ตัวเลขน้อยฤทธิ์น้อย นะครับถามว่าถ้าผมใส่หินปูน เพื่อแก้ดินกรด ใช้1ตันต่อไร่1ตันต่อไร่ถ้าผมใช้ปูนเผา ผมใช้ เท่ากับ1ตัน หรือมากกว่า1ตันหรือน้อยกว่า1ตัน เชิญครับเชิญยกนิ้วยกมือเลยครับเพื่อแสดงความมั่นใจคำตอบเพราะว่าถ้ามากกว่านี้ตอบปุ๊บมันหายไปเลยนะแต่ยกนิ้วเนี่ยเสร็จเลยนะ เท่ากับหรือมากกว่าหรือน้อยกว่าครับ น้อยกว่าเนาะน้อยกว่าเท่าไหร่คำนวณได้ไหม ประหยัดยางส่วนกลับนะครับคำนวณได้นะครับป.4 สอนแล้วเนาะถ้าลืมไปแล้วก็ถามลูกหลานดูทำยังไงเป็นยางส่วนกลับเนาะมันต้องน้อยลงใช่ไหมครับน้อยลงอ่ะอย่างนั้นผมให้เลือกครับระหว่าง โดโลไมต์ กับหินปูนบดผมควรใช้ปูนตัวไหนดีระหว่างปูนโดโลไมต์ปูนโดโลไมต์แคลเซียมแมกนีเซียมคาร์บอเนต ฤทธิ์มัน109กับหินปูนบดแคลเซียมคาร์บอเนต100ใช้หินปูนหรือใช้โดโลไมต์ดี หินปูนหรือโดโลไมต์ครับ เลือกอันไหนครับทำไมเลือกหินปูนครับ ยังไม่บอกราคาเลยครับ ผมไม่บอกราคาเลย ผมขยับเอาไว้ว่าจะมีคนถามราคาใช่ไหม หินปูนเนี่ยอยู่ข้างๆบ้านครับ อยู่ข้างๆบ้านสระบุรีก็อยู่แถวเนี้ยใกล้ๆเลยแต่โดโลไมต์ต้องมาเอาเมืองกาญ เอาเมืองกาญเมืองกาญมีโดโลไมต์อยู่นะครับ ตรงไหนแพงกว่ากันก็ขึ้นอยู่กับระยะทางที่เราเดินทางไปเอามาใช่ไหมครับแต่ถ้าหินปูนตันละ300โดโลไมต์ตันละ350จะใช้อันไหนดี ต้องคิดไหมครับ บางคนไม่คิดอ่ะคิดไปปวดหัว มีผัวดีกว่า ไม่คิดก็ได้แต่ว่าเสียที่เสียไปคือเงินนั้นเลยนะครับถ้าคิดแล้วมันเท่ากันล่ะ คิดแล้วความเข้มข้นกับราคามันชดเชยพอดี สองอันเนี่ยราคาต่อหน่วยปูนแล้วเท่ากันจะเลือกตัวไหน ทำไมโดโลไมต์ครับตรงไหนโดโลไมต์จะได้ มันมีแมกนีเซียม และแมกนีเซียมเนี่ย พืชต้องการไหม พืชต้องการแล้วดินมีหรือยัง ดินมีหรือยังถ้าดินมีแล้วไม่ใส่ก็ได้ ใช่ไหมครับเพราะถ้าเกิดเราบอกว่าดินเรามีแล้ว แคลเซียมก็มีแมกนีเซียมก็มีไอ้นี่ก็มีทั้งคู่มันก็เท่ากันไม่มีความหมายนะครับไม่มีความแตกต่างกันนะครับแต่หลายคนบอกว่าโฆษณาว่าใช้โดโลไมต์เพราะมีแคลเซียมมีแมกนีเซียมแมกนีเซียมเป็นองค์ประกอบของคลอโรฟิลล์พูดไปเรื่อยๆเราก็เข้าใจแต่เราไม่ต้องการใช่ไหมเราไม่ต้องการ ไก่ขันแล้วครับเช้าแล้วนะ ต่อมาความต้องการปูนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับกรดแฝงนะครับกรดที่เรา